สวัสดีครับน้อง ครับ สวัสดีครับ โอเค พี่จะมาสอนน้องนะวันนี้คาบแรกเลยนะ วิชา อี สาม นะ อี สาม เอ้ย วิชา อี สาม ย่อมาจากอะไร English อ่า เรื่องอะไร เรื่อง sentence เรื่อง sentence นะครับ พี่ชื่อพี่พีทนะ โอเค นะ มีอะไรก็ มีอะไรก็ติดต่อพี่ได้ อ่า เบอร์โทรพี่ แจกเบอร์ แจกเบอร์ โอเค Facebook ไม่ให้ ไปหาเอง เออ น้องบอกไม่อยากได้ <laughs> โอเค ครับ อ่ะ วันนี้อืม มันมีทั้งหมด สาม เรื่องที่น้องจะต้องเรียนในวันนี้ อ่า สามชั่วโมงเนี่ย ถามว่าพี่จะสอนอะไรบ้าง ในเนื้อหาน้องเปิดไปดูเลย ดูในหนังสือเลยครับ ดูในหนังสือเลย อ่า ถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะเป็นหน้า ยี่สิบเก้า เปิดไปครับ เปิดหน้า ยี่สิบเก้า เลย เปิดไปยัง โอเค นะ อย่างแรกเนี่ยที่พี่จะสอนวันนี้ก็คือเรื่อง sentence มีใครพื้นภาษาอังกฤษไม่แน่นมั่ง บอกพี่ก่อน มีใครพื้นภาษาอังกฤษไม่แน่นมั่ง โอ้โห ตายแล้วกู <laughs> คือ คือ คือที่ไม่แน่นนี่คือยังไง คือแบบแปลไม่ได้หรือว่ายังไง แปลไม่ออก แกมมาไม่แข็ง พูดไม่ได้พี่ ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อจริงดิ โอ้ไมเกรนขึ้นเลย ตายละ อ่ะ ไม่เป็นไร เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน มีเวลาสามชั่วโมง ตอนแรกพี่ตั้งใจว่าจะสอนให้เสร็จภายในสองชั่วโมง อีกชั่วโมงนึงพี่จะปล่อย อะไรเงี้ย ในเมื่อยกมือกันพร้อมเพียงขนาดนี้ก็เอาไปสามชั่วโมงครึ่ง พอปะ ชั่วโมงครึ่งเหรอ ไปเร็วเดี๋ยวน้องไม่เข้าใจนะ จริงๆ นะ จริงนะ อ่า พี่สอนเรื่อง sentence con conjunction โอ้ย conjunction แล้วก็เรื่อง เอ่อ เครื่องหมายวรรคตอน อืม หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า punctuation mark ถ้ามองไม่เห็นยังไงบอกพี่นะ พี่เขียนตัวเล็กไปอะไรเงี้ยบอก แล้วก็พี่อาจจะสอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าอันเนี้ยมันอัดวิดีโอ เออ จริงๆแล้วพี่จะเขียนบนกระดาน อันนี้ก็ทนดูกันหน่อย บรรยากาศอาจจะน่าหลับไปสักหน่อยนึง อ่ะ โอเค พร้อมหรือยัง พี่จะเริ่มแล้ว พร้อมยัง ขอเสียงหน่อยดี อะไร ไม่มีแรงสอนเล่า โอ้ย เอาดังๆหน่อย เป็นไงพร้อมยัง เออ จดเบอร์พี่เสร็จแล้วนะ พี่ไปแล้วนะ อย่างรวดเร็ว บ๊ายบาย โอเค ขอบคุณมากครับ อย่าให้รู้ว่าใครนะ โอเค test กันก่อน ก่อนจะเริ่มสอน พี่ไหนไหนไหนก็ยกมือบอกพี่กันแล้วว่าภาษาอังกฤษไม่แน่น เราต้อง test ก่อน ด้วยการอ่านคำ ใครไม่ได้นะมึง เดินไปจิกไปตบต่อย น้องครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ ศาสตร์ เอาแบบสำเนียงภาษาอังกฤษน้อง ฮะ แซด แซด แบบอารมณ์แบบน้องจิกตาพี่อะแซด อย่า อย่า เอาดีๆเอาดีเอาอะไร แซด อ่า โอเค ต่อไป อ่า อ่านว่าอะไรครับ แซน
แม่
ก็อ่านกันได้นี่หว่า โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ไหน ไหนอ่านได้ไง เขาอ่านว่า S and P โอ้ ไอ้พวกนี้อะไรกันเนี่ย อืม
แต่พี่เขียนห่างกันมาก
อะไรอ่ะ ไม่มีชาวอ่ะ ไม่มีชาวอ่ะ พี่อุตส่าห์เว้นให้เห็นเนี่ย อะไรเนี่ย
แล้วทำไม S ติดกับ A อ่ะ
ฮะ ทำไม S A ก็หลอกไง เอางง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 งกันดิ งงกันดิ น่ะ ควายงงเห็นป่ะ อุ้ย อุ้ยแรง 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 พี่ก่อน โอเค โอเค เราเล่น เราเล่น มีใครรับคำหยาบไม่ได้เปล่า ถามก่อน แบบที่บ้านพ่อแม่สอนมาดีอ่ะ แบบรับคำหยาบไม่ได้เลยอ่ะ อย่ามาตอแหลไอ้พวกข้างหลัง กูรู้นะ มึงยังด่าอยู่เลยเมื่อกลางวันนะ โอเค เริ่มกัน เริ่มที่เรื่อง sentence ก่อนเลย sentence แปลว่าอะไรครับ
ประโยค
ประโยค สั้นมาก ได้ใจความ ประโยคคืออะไร
คำหรือกลุ่ม มารวมกันเป็นประโยค
ประโยคคืออะไร
คำหรือกลุ่มคำมาเรียงกันเป็นประโยค
น้องครับ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ขอดังๆให้เพื่อนได้ยินหน่อย
ก็บอกว่าคำหรือกลุ่มคำมาเรียงกันแล้วรวมกันเป็นประโยค
อ่า โอเค แอบอ่านหรือเปล่า แอบอ่านหนังสือปะเนี่ย
ใช่
fail ว่ะ fail ว่ะ โอเค ช่างมัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเจอกัน <laughs> โอเค โอเค อ่ะ sentence เนี่ย มันแปลว่าประโยคใช่ไหม แล้วประโยคอ่ะ อ่ะ ในชีเขาบอกว่าประโยคเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยสองส่วน คือส่วนแรกคือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง อ่ะ แล้วก็โน้ตไว้ อ่ะ อ่ะ อะไรได้ยินว่าภาคกลาง ใครจะเล่นมุกกับพี่ครับ เดี๋ยว พี่เพิ่งสังเกตทำไมต้องแบ่งแยกชายหญิงด้วยวะห้องเนี้ย อะไรอ่ะ
ผมเสียสละ
จะกินกันเองเหรอ น่าเสียสละจริงอ่ะ
ก็มันตรงกับโปรเจคเตอร์
โอ้ย เอาไลน์พี่ไปเลยเนาะ เอาไลน์พี่ไป เอาไลน์พี่ไป โอ้โคตรหล่ออ่ะ หล่ออ่ะ
เพื่อนหนูค่ะ
แหมภูมิใจเนาะ ภูมิใจเนาะ โอเค โอเค sentence อ่ะ ส่วนแรกก็คือภาคประธานนะ อ่ะ โอเค ลายมือพี่ไม่ค่อยสวยนะ อ่านยากนิดนึง ภาคประธาน ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Subject
เอ้า ก็รู้อ่ะ
ก็มัน
อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะให้แบบปิดหนังสือ โอเค โอเค ส่วนที่สองเราเรียกว่า ไหนๆก็มีหนังสือละ ภาคแสดงอืม
พี่ครับขอใหญ่ๆหน่อยครับ
มันเล็กไปใช่ไหม มันเล็กไปใช่ไหม โอเค แป๊บนึงนะ
เอาอันใหญ่ๆครับ
อ่ะ ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เสียนะครับ
อ๋อ อ่ะ อ่ะ เอาใหญ่ขนาดไหนอ่ะ อ่ะ
ดีครับดี กำลังขอบคุณมากครับ
กูประชดนะเนี่ย โอเค โอเค อ่ะ พอไหม พอไหม น้องคนไหนบอกว่าพี่ยังมองไม่เห็นมีเปล่า อันนี้พี่ไม่ได้แซวนะ เอาจริงๆ มีคนไหนมองไม่เห็นเปล่า เห็นหมดทุกคนนะ โอเค อ่ะ แล้วก็ภาคแสดง เฮ้ย ภาคแสดงภาษาอังกฤษว่า
Object
จริงอ่ะ หนังสือว่าอะไรอ่ะ
Predicate
เฮ้ยอ่านออกด้วยอ่ะ
อินดิเคต
น้องโอ้ ไม่ช้า ไม่ช้าพี่คิดว่ามันจะมีอะไรลอยมาหาพี่นะ เออ อ่ะ ทีเนี้ยน้องก็จะรู้ว่าใน เอ่อ ในประโยคประโยคนึงเนี่ย พี่อยากให้น้องมองง่ายๆ อืม เอาจริงๆ เอาจริงๆอ่ะ คนไม่มีพื้นฐาน ไม่มีพื้นฐานมีกี่คนวะ ยกมือหน่อย ยกมือหน่อย เอาจริงๆ พี่ซีเรียส อันนี้พี่ซีเรียสจริงๆ เอาระดับที่ว่า grammar ไม่แม่นอ่ะ เออ ทำไมเพิ่มมากกว่าเดิมวะ แล้วแล้วพูดพูดได้ไหม พูดได้ไหม แบบพูด speak English พูดฟรีไฟ พูดได้ อ่านตามประโยคได้ ใช่ไหม
ผมอ่านได้แปลไม่ออกไม่รู้ศัพท์
อ๋อ accent ได้ไหม accent accent สำเนียง สำเนียง S R R ออม ออม อะไรเงี้ย ออม ออม ได้ ได้ใช่ป่ะ สำเนียง สำเนียงได้ใช่ไหม โอเค แล้วก็แปล แปลได้ใช่ป่ะ เฮ้ย ใคร ใครเปิดมือถือ
ปิดอยู่ค่ะ
โอเค
ช่างมัน โอเค พี่ไม่ได้ยิน อ่ะ โอเค อ่ะ เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง อ่ะ น้องดูในใน ในตัวอย่างนะครับ น้องจะเห็นนะ เขาจะ เขาจะขีดแบ่งให้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาขึ้นตรงนี้นิดนึงนะ โอ้ยเหี้ย โคตรเล็กเลย ซูมได้ไหมซูมได้ไหมซูมได้ไหม
ปรับแสงได้ไหม
อ่านหนังสือมี ไม่เอาอ่ะพี่เขียนดีกว่า เอางี้ดีกว่า รู้จักรู้ ใครนินทาพี่
น้องบอกว่าอะไรรู้พี่เขียนไม่ออกไอ้อ่านไม่ออก
เขียนไม่ออกเป็นไงวะ
พี่ออกตามหมด
เฮ้ยจริงๆพี่ขอโทษนิดนึงเพราะว่าพี่ปกติพี่จะเขียนไว้บอร์ดมันจะถนัดกว่าไงแต่วันนี้พี่เขาต้องการจะอัดวิดีโอพี่เลยต้องเขียนในสไลด์เออโทษที อ่ะ ทีเนี้ยถึงไหนแล้ววะ โอเคมันจะมีประโยคจะมีสองส่วนคือภาคประธานกับภาคแสดง น้องรู้จักกันหมดทั้งห้องหรือยัง ยัง พี่คิดอะไรออกละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนอกเรื่องนอกเรื่องนอกเรื่องทีหลังโอเคเรื่องแนะนำตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค อะไรแว่วๆ ไม่มีอะไรนะโอเคโอเคอ่ะทีเนี้ย ภาคประธานภาคประธานคืออะไรไหนยกมีใครยกตัวอย่างให้พี่ได้บ้าง
ประธาน
ประธานคืออะไร
I U V D A H E
I U V D A H E
ตามไม่คำ
อ่ะอ่ะพี่เขียนให้ดูก็ได้โอเคนะ subject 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 นะครับ ไปแบบช้าๆแล้วกันเนาะวันนี้ไม่ต้องรีบมาก เมื่อเช้าสอบเป็นไงบ้าง
ส่งกระดาษขาวอ่ะ
โอ้โห ตกทิชชู่เปียกนะ ส่งอะไรกันบ้างนะกระดาษขาวที่ทำมันไม่ได้จริงหรอ
ดูบอล
ดูบอลเมื่อคืน จริงๆทำไม่ได้หรอ
ทำไม่ได้
ไอ sec เจ็ดเขาแล้วเนี่ย sec เจ็ดมีน้องมาบอกพี่ว่าพี่ข้อสอบออกได้ไงเนี่ยออกผิด พี่หน้าค้างอะแบบน้องพี่แบบโอ้ แม่งเก่งกว่าพี่อะเออ ระวังพี่ระวังมากเลยพี่โคตรกลัวเลยตอนเนี้ย เพราะว่าปกติถ้าพี่เขียนผิดพี่ก็จะแถไปเลยครับ อย่าทักอย่าทักพี่นะถ้าพี่เขียนผิดอย่าทักอย่าทักถ้าใครรู้อย่าทักแล้วค่อยมาบอกพี่หลังเดี๋ยวพี่แก้ให้เดี๋ยวสะดุดโอเคป่ะ โอเคนะเป็นข้อตกลงนะเป็นข้อตกลงนะเป็นข้อตกลงนะ เป็นข้อตกลงนะโอเค
ครับครับถ้าเกิดไม่แก้แล้วคนอัดวิดีโอเขาดูวิดีโอ
ก็เดี๋ยวพี่โน้ตให้ตอนสุดท้ายไง
อ๋อ
โอ้ว่าล่ะอ่าโอเคนะ นะครับ ขอมีมีใครจะโต้แย้งอะไรอีกไหมครับ ไม่มีนะโอเค อ่ะ ดูหนังสืออืมไหนน้องลองยกตัวอย่างประโยคนอกเหนือจากในหนังสือมาให้พี่สักประโยคสิครับ
โอ้ไปไม่เป็นเลย
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับน้องตอนนี้น้องกำลังออกสื่อฮะ
You are a great student ก็
อ่ะฮะ
เปลี่ยนเป็น
น้องน้องชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ไม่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 พี่ถามไม่เฉยพี่ถามไม่เฉยพี่จะเรียกถูกพี่จะเรียกถูกอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นพี่ขอพี่ขอ
พี่ก๊อตครับ
อ๋อน้องก๊อตนะครับอยู่ภาคอะไรครับ
เครื่องกล
เครื่องกลอ๋อโอเคพี่ถามไม่เฉยพี่ถามไม่เฉยใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้เราคุยกันได้ปล่อยไปเถอะ <laughs> โอเค subject นะอืม อ่ะ อ่ะอ่ะยกตัวอย่างประโยคง่ายๆแล้วกัน we อ่ะ are student ง่ายๆเลยเอา มองกันแบบง่ายๆเห็นเปล่า เห็นป่ะตัวเล็กไปป่ะ ถามว่าอะไรคือ subject
ดี
โอ้โหโคตรง่ายเลยจริงๆเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะน้อง we ใช่ป่ะ แล้วส่วนแสดงอ่ะ
อ่า
อ่ะ student ใช่โอเค รู้ได้ไงวะ อ่ะมองมองง่ายๆอ่ะพี่อยากให้น้องมองประโยคทุกประโยคในภาษาอังกฤษในโลกภาษาอังกฤษเนี่ยให้มองง่ายๆคือประธานเนี่ยไอ้ประโยคประโยคนึงเนี่ยมันเหมือน บทละคร subject เนี่ยมันคือคนแสดง อืม subject มันคือคนแสดงเขียนจดทิกไว้ก็ได้นะว่า subject มันเป็นคนแสดง คนคนนี้ไม่ได้จริงๆนะเออพี่ให้ทิกไว้ คนแสดงส่วนประธานเอ้ยส่วนภาคแสดงเนี่ยเราเรียกว่าบทบทบทบาทบทบาทที่เขาต้องแสดง ถามว่า we อ่ะถ้าเทียบกับของที่ที่พี่สอนอะ we คืออะไร เป็นคนแสดงใช่ป่ะแล้วก็ are student เนี่ยจะเป็นบทบาทคือสิ่งที่เขาต้องแสดง เวลาน้องมองประโยคทั่วๆไปอ่ะน้องก็จะมองง่ายๆเออว่าโอเคมีประธานนะไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นคนแสดงแล้วก็ขอโทษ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 พี่ขอโทษ <laughs> มีใครรับไม่ได้จริงๆวะ เออแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เขาต้องทำนะอืมง่ายๆไม่มีอะไรเลย เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ
มีใครอยากให้พี่ยกตัวอย่างเพิ่มไหมครับ มีปฏิกิริยาในการ เรียนหน่อยสิสงสารพี่นิดนึง
อ๋อไม่มีแล้วล่ะค่ะ
ฮะ เออช่างมันเถอะ โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างประโยคอีกประโยคแล้วกันเอาประโยคในหนังสือแล้วกันเนาะ โอเค น้องป่านครับ
ขาค่ะ
อ่านประโยคนี้ให้พี่ฟังหน่อยดิ อย่างเงียบ
พี่ยังเขียนไม่เสร็จเลยอ่ะ
ในหนังสือก็มี
อ้าวเหรอ What you have to do is telling me the truth.
โอเคครับสำเนียงสุน้องสุดยอดมาก ลองอ่านอีกครั้งดิครับแบบใส่สำเนียงอังกฤษใส่ได้ป่ะ เอาแบบกระแดะ เอาแบบกระแดะ
What you have to do is telling me the truth.
ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ น้องครับสำเนียงภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสำคัญนะเวลาเรา ออกไปคุยกับฝรั่งข้างนอกแต่จริงๆถามพี่ถ้าถ้าในส่วนตัวของพี่อะเออคิดว่าเอ๊ะสำเนียงภาษาอังกฤษมันดีมันจำเป็นเปล่าสำหรับพี่อะมันไม่จำเป็นมากเนาะ ถ้ามีใครมาบอกน้องน้องเวลาพูดอะใส่ไม่เต็มเต็มกระแดะแบบปากเบี้ยว ฟันเอาให้แบบออกมาเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้น เออ เราพูดแบบสำเนียงไทยก็พอ เออ แบบคนไทยฟังง่ายๆ เนี่ย we were in Phuket last year อืม พูดง่ายๆ แต่ก็ไม่ต้องไทยเกินนะ แบบ love you นะคะ Are you hungry ฮือ ไม่ต้อง โอเคป่ะ
What you have to do is telling me the เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะโอเค เข้าใจแล้วนะ โอเค อ่ะ ประโยคนี้อะไรเป็น subject ครับ
What
ในหนังสือมี
you have to do
What ดิเฮ้ยหน้า
ฮะ อ่ะน้อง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 ฝั่งนี้ น้องผู้หญิงฝั่งนี้ ว่าไง อ่ะ ตรงไหนเป็นภาคประธาน
What you have to do
ทำไมถึงเป็น what you have to do ตรงไหนเป็นประธานอ่ะ ตรงไหนมันบอกว่าเป็นประธาน มันมี is
อ๋อมันขีดไว้
เยี่ยมมากครับ ใช้ทิกได้ดี อ่ะ แล้วน้องผู้ชายตรงไหนเป็นภาคแสดงครับ
ตัวที่มันไม่ได้ขีดไว้อะครับ
ดีนะหน้าพี่ไม่ได้ออกกล้อง <laughs> โอเค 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 อ่ะ ถูก ถูก ถูกของเขา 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 อ่า โอเค โอเคครับ น้องผู้ชายคนอื่นไม่เห็นพูดอะไรเลย ไม่นั่งเงียบกันนะ เป็นบ้าอะครับ
น้องเขาบอกว่าต่อให้เลย
ต่อให้ อ๋อ ต่อให้น้องผู้หญิง แมนมาก สุดยอด โอเค พี่เปลี่ยนหน้าเนาะ ไม่ ไม่จด ไม่มีใครจะจด จดไม่ทันหรือเปล่า เออ จดไม่ทันเปล่า มีเปล่า ไม่มีนะ พี่ไปเลยนะ ห้องนี้มันมีเสียงอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเต็มไปหมดเลยวะ <laughs> ต่อไป อ่ะ เรื่องของประประเภทของประโยค ประเภทของประโยค ภาษาอังกฤษ type of type of
Sentence
เออ พี่ดีใจนะครับที่มีน้องตอบพี่ได้ บางครั้งพี่อาจจะพูดแรงไปมั่งเนาะ เออ ไงก็ขอโทษทีละกัน ปากพี่หมานะน้อง เออ type of sentence มาทำไมครับ
มาหามึงอะ
ต้องมาเล่นกู อ่ะ โอเค ประเภทของประโยค ในหนังสืออ่ะ มันมีอยู่สี่ประเภท เออ เออ ถ้าคนไหนไม่ทัน ยกมือถามพี่เลยนะ จริงๆ อย่าปล่อยหลุดนะครับ เพราะว่าพี่ไปแล้วพี่ไปเลยนะ โอเคนะ มีอะไรครับ น้องข้างหลัง อ่ะ บ๊ายบาย <laughs> หมดลมสอนวะ อ่ะ ประเภทของประโยค แบ่งเป็นสี่ประเภท สี่ประเภท ประโยค ยากนะน้อง ถึงพี่จะเนิร์ดแต่พี่ก็ไม่ใช่คนสุพรรณนะ งง <laughs> อ่ะ type of sentence อย่างแรกคือ simple sentence ครับน้อง simple sentence แปลว่าอะไรครับ
ประโยคความเดียว
ประโยคความเดียวหรือประโยคอิสระ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคถือว่าเราอ่านจากตรงนั้นเนาะ โอเคพี่ดีใจนะที่น้องอ่านดูไปด้วยพี่ตอนแรกพี่กลัวว่าพี่สอนไปแล้วน้องจะหลับมากเลยจริง ความจริงความกลัวของพี่มันจะเริ่มเป็นจริงในไม่ช้านี่แหละครับ
อย่าอย่าท้าอย่าท้าเดี๋ยวความจริง
โอเค simple sentence คือประโยคความเดียวถามว่าจะดูยังไงให้เป็นประโยคความเดียวพี่บอกไปแล้ว subject คือ ประธาน object คือประธานพี่เราที่พี่สอนเพิ่มก็คือมันคือคนแสดงใช่ไหมแล้วก็จะมีส่วนที่เราเรียกว่าบทบาทของเขาเออ จำไว้ว่า simple sentence คือประโยคความเดียวประโยคความเดียวคือประโยคที่บ่งบอกถึงสิ่งสิ่งเดียว พี่จะให้น้องจำว่า จริงๆน้องไม่ต้องจำแบบพี่ก็ได้นะแต่พี่ให้ทิปเฉยๆสำหรับน้องคนที่จำไม่ได้อาจจะจำไม่ได้หรือจำค่อนข้างยากสักนิดนึง พูดง่ายๆคือ simple sentence เนี่ยเป็นประโยคที่มีคนแสดง บทบาท และหรือบางทีอาจจะมีสิ่งที่เขาแสดงด้วย หรือกรรม object ทุกอย่างนี้มีเพียงอย่างละหนึ่งเท่านั้น มีเพียงอย่างละหนึ่งเท่านั้นโอเคนะเข้าใจหรือเปล่า เออ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะขอเข้าใจเนาะ อ่ะ ทีนี้อืมก็ยกตัวอย่างประโยคเนาะในในหนังสือ พี่ขี้อยากคิดมากอะ อ่ะน้องมีน้องคนไหนจะเสนอประโยคไหม ตัวโอเคโอเคโอเคมีใครจะเสนอประโยคอะไรมาไหมครับ ไม่มีอีกแล้วว่า น้องน้องง่วงเหรอ
I love you.
I love you อ่ะ I love you โอเค I love you I love you ใช่ ประโยคความเดียวป่ะครับ
ใช่
ใช่ใช่ไหม อะไรคือคนแสดง
ไอ
I อะไรคือบทบาทของเขาครับ
เออ
love และ you คือใคร
กรรม
กรรมถูกต้อง โอเค พี่เสกปิดไฟหน่อยครับ จะเล่าเรื่องผีอะน้องไม่ไม่ฟังอะ สว่างอะแม่ง โอ้ยหมดฟิลเปิด ไม่เล่นแม่งแล้ว งอน
แค่หน้าพี่เบนเข้ามาก็หล่อแล้ว
อ่ะ ขั้นเวลาขั้นเวัลาด้วยอันนี้
สวัสดีคร บ
น้องครับ มีใครอ่านคำนี้ออกมั่ง
As move รู้ว่ารู้จักแต่ A S S อะ
อ่านได้พี่ให้ห้าบาท
เฮ้ยเอาห้าบาทก็เงิน
L A S S M O M
M U M U M U
L A S S M U O ถูกต้องครับ อ่านหก
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรอ่ะใครอ่านได้ใครอ่านได้ยกมือยกมือ เร็ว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 มีรางวัลมีรางวัล เฮ้ย ใครยกมือ โหน้องรู้ได้ไงวะ
อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่าอะไรนะ
มองแม่งอ่านกลับหัวน้องแม่งรู้ทันอะ
อ๋อ โอ้มุกเก่า
เฮ้ยมึงมึงเงียบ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 ไปเงียบเงียบไปเงียบเงียบไปคือคือมึงจะเข้ามาขัดกูมึงเงียบเงียบไป
กูอ่านเลยอ่านไม่ออก
ไปแล้วงอนไม่สอนแล้ว
พี่คะอย่าลืมให้ตังค์เขาค่ะ
ฮะได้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 หลังไมค์หลังไมค์หลังไมค์ใครบอกว่ากูอยู่หลังไมค์แล้วกูตบนะ หลังไมค์หลังไมค์หลังไมค์ โอเคลืมไปอ่าอ่าโอเค อ่ะต่อไปครับ simple sentence เข้าใจเนาะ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  น้องยังเงียบดีพี่ไม่ชอบเลยอะ แบบค่าแล้วนิดนึงให้พี่รู้ว่าน้องยังมีลมหายใจอยู่อะเออ พี่ไม่ชอบเงียบๆอะ เนาะอ่ะประโยคแบบที่สอง เราเรียกเขาว่า compound sentence ครับ compound แปลว่าอะไร compound แปลว่าการเชื่อมเข้าด้วยกันหรือการรวมเข้าด้วยกันหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือประโยคความรวมนะ ประโยคความรวมสังเกตง่ายๆเลยในประโยคเนี่ย มันจะเกิดจากประโยคสองประโยค มารวมกันในประโยคเดียวแล้ว มี คำเชื่อมถูกต้องครับ มีคำเชื่อมอยู่ในประโยคเนาะคำเชื่อมพวกนี้หรือ conjunction เนี่ย ไหนน้องลองยกตัวอย่างคำเชื่อมมาสักสองสามคำดิ
And
and เนาะอืม
but or
or but
ไปเด้อน้องไปแล้วนะตัวเอง
โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่บอกสามคำพี่บอกสามคำ
ตัวเองไปแล้วนะ
เออไปเถอะ ไปเถอะปล่อยกู โอเคก็คือเนาะง่ายๆอืม เดี๋ยวส่วนไอ้เรื่องคำพวกนี้เดี๋ยวพี่จะสอนในในหัวข้อถัดไปโอเคนะฮะ อ่ะ ทีเนี้ย ไอ้คำเชื่อมพวกเนี้ยมันสังเกตง่ายๆคือจะอยู่ในประโยคอืมอย่างเช่น เอาอะไรดีอ่ะ น้องกะทิ น้องกะทิ น้อง พี่เขียนถูกป่าวะ <laughs> เขียนงี้ป่ะ
เฮชไอ
ฮะ
ทีเฮชไอ
T H อ๋อ ไม่เขียนงี้เนาะ เขียนงี้ป่ะน้องกะทิเดี๋ยวนะ ใช่ไหม อ่ะน้องกะทิ มีใครอยากอ่ะตอนนี้เรามีคนแสดงแล้ว ใครจะให้บทบาทเพื่อนบ้าง ไม่กล้า
นอน
นอนภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
สลีป
อ่า ตอบได้เว้ยมันตอบได้เว้ย โอเค sleep พี่ใส่คำว่า and แล้วกัน น้องครับ sleep and อะไรครับ
And walk And run ครับ
and อะไรครับ
And run ครับ
ฮะ
And run ครับ
ดังๆครับน้องพี่ไม่ได้ยิน
And run ครับ
ฮะ
And run ครับ
ไม่ได้ยิน <laughs> โอเค and run นอนแล้ววิ่ง น้องอาทิตย์ครับ น้องเป็นคนมีความสามารถพิเศษนะครับ น้องเคยเห็นพี่โอ๊ยไม่เอาไม่พี่ไม่พูดดีกว่า แรงแรงไม่เอาไม่เอา and run and run มีใครจะเถียงเรื่อง tense พี่ไหมแบบพี่ลืมเติม s อะ grammar
เติมเพื่อ
เติมเพื่อเออ มีใครจะเถียงพี่ไหม
ประธานคนเดียวค่ะ
อืม มีใครจะบอกพี่ไหมว่าแบบพี่เขียนผิดอะพี่มั่วเฮ้ยว่าได้พี่ไม่ว่าพี่ไม่ว่า
ก็พี่บอกว่าถ้ามีอะไรพี่ก็บอกทีหลังไงคะ
ก็นี่พี่ถามไง อะไรครับน้องป่าน น้องป่านมีปัญหากับพี่พิเศษป่ะครับ
คะ
ต่อยกันได้นะน้อง
เอาไหมล่ะ
พี่ชอบท้าผู้หญิงต่อยน้อง ฮะ ต่อยเด็กเตะหมาด่าคนแก่
โหดร้ายอ่ะ
อ่ะว่าไงว่าไง อ่ะใครคิดว่าใส่ s มั้งยกมือ ขอมือสูงสูง ยกมือสูงสูง ไม่ต้องกลัวจะกันแล้วเหม็น มันยกหลายคนไม่รู้หรอกกลิ่นมันจะทางไหน ใครว่าไม่ใส่ s ยกมือ แล้วที่ไม่ยกล่ะครับน้อง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ อ่ะใส่ไหม ใส่ใส่ตรงไหนอ่ะ ใส่ตรง sleep นะ ใส่ตรง leave กับ run ใส่ตรงไหน ใส่ตรงนี้เหรอ
ข้างหลัง
อ๋อ ใส่ตรงนี้เหรอ อ่ะแล้วใส่ยังไงอีกทีอ่ะ วันนี้
หลัง
ลาน
หลัง อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ช่างมันเถอะพี่มันยาวอ่อน อ่ะ เห็นชัดๆว่า compound sentence คือประโยคที่มีคำเชื่อมอยู่ตรงกลางใช่ไหม ตรงไหนมีคำเชื่อมบ้าง and อืม เห็นอยู่เต็มๆอ่ะ เห็นอยู่เต็มๆอ่ะ แล้วตรงไหนคือกริยาครับ sleep กับ run เนาะ ง่ายๆ พี่พยายามยกตัวอย่างตัวอย่างประโยคง่ายๆเนาะ แล้วก็ใครเป็นประธาน กะทิ โอเค อีกสักประโยคนึง ครับผม มีอะไรครับ
เพื่อนเขาถามว่าข้อแรกอะค่ะ ตรง simple sentence
ครับผม
Tom reads and enjoy comic
comic ครับผม
กับประโยคนี้มันต่างกันยังไง ทำไมอันนี้มันอยู่ใน compound
อ๋อ โอเคครับน้อง Tom reads and enjoy comic ถามดีแล้วถามดีแล้ว อืม น้องครับ ทอมเป็นประธานใช่ไหม เป็น noun read read เป็นอะไรครับ กริยา enjoy เป็นกริยาหรือเป็น adverb ครับ ถ้าคำเชื่อมใน compound sentence ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกริยากับกริยา แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้เนี่ย คือน้องเอาง่ายๆ พี่อยากให้น้องนึกว่าน้องสามารถแยกแยกมันเป็นสองประโยคได้เนาะ อย่างเช่นเนี้ยบอกว่าน้องกะทิ sleep อีกประโยคอีกอีกประโยคนึงคือบอกน้องกะทิ run ใช่ไหม แต่อันเนี้ยทอม read comic ทอม enjoy comic ทอม enjoy comic แล้วมีแต่ adverb อะไม่มีไม่มี verb อะมันแบ่งไม่ได้ เอ๊ะจริงๆ enjoy มันก็แปลเป็นเป็น verb ได้เนาะ เออ แต่ในที่นี้มันทำงานเป็น adverb อืม เข้าใจเคลียร์เคลียร์ไหมครับ โอเคนะ มีมีอะไรสงสัยยกมือถามทันทีเลยนะครับ จะได้ไม่หลุด
Adverb คืออะไรครับ เพื่อนถามครับ
adverb คืออะไร
แล้วก็คืออะไร
น้องครับ น้องผ่านมัธยมต้นมาได้ไงครับน้อง
มั่วครับมั่ว
เอาจริง เอาจริง ไม่รู้จริงๆหรอ
กอบรักล้วนๆ
ไม่รู้จริงๆหรอ แย่แล้ว ไม่เป็นไร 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 เราเริ่มต้นใหม่ได้ที่มจธ adverb adverb verb คืออะไรอะแล้ว verb คืออะไร ครับ อ่ะ แล้ว adverb คืออะไรอะ เป็นคำขยายใช่ครับ เทียบกับภาษาไทยมันก็คือคำคำวิเศษ ใช่ มันมันก็คือคำวิเศษนั่นเอง ไม่เป็นไร สอนเลิกเลทก็ไม่ใช่ความผิดพี่